คุณผู้ชมคะและวันนี้มีการจัดเสวนาครั้งใหญ่นะคะผ่าพม่า เจ็ด วันเต็มของการรัฐประหารก็ได้มีนักวิชาการผู้ที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาไปขึ้นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและดูเหมือนจะแสดงความคิดเห็นคล้ายๆกันกังวลถึงความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ตำรวจควบคุมฝูงชนฉีดน้ำสลายการชุมนุมในกรุงเนปิดอว์เป็นครั้งแรกตั้งแต่การทำรัฐประหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ฉีดน้ำสลายการ
ตลอดสัปดาห์ประชาชนเมียนมาเดินหน้าประท้วงหลายรูปแบบตั้งแต่อารยะขัดขืนเคาะหม้อเคาะกระทะการนัดหยุดงานประท้วงของเจ้าหน้าที่รัฐแพทย์และพยาบาลการคว่ำบาตรธุรกิจของกองทัพ ไปจนถึงการออกมาเดินขบวนทั้งในย่างกุ้งเนปิดอว์และหลายเมืองทั่วประเทศ ย้อนไป สามสิบ กว่าปีที่แล้วความไม่พอใจของนักศึกษาประชาชนต่อรัฐบาลทหารเมียนมาสะสมมาโดยตลอดจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการปราบปรามผู้เห็นต่าง จนกระทั่ง แปด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือที่รู้จักในชื่อเหตุการณ์ แปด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  นักศึกษาประชาชนจำนวนมากออกมาชุมนุมที่กรุงย่างกุ้งและตามเมืองใหญ่ๆเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยและแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลทหาร ค่ำวันนั้นกลายเป็นเหตุการณ์นองเลือดเมื่อทหารพร้อมอาวุธระดมยิงและปราบปรามนักเคลื่อนไหว ผู้เชี่ยวชาญการเมืองเมียนมาเห็นตรงกันว่าการที่กองทัพตัดสินใจทำรัฐประหาร แนวโน้มการคืนอำนาจให้กับรัฐบาลพลเรือนเป็นไปได้ยาก ขณะเดียวกันการรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางยุคดิจิทัลเทคโนโลยีและการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระดับโลก การเดินหน้าของรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้าให้มองย้อนกลับไปแล้วเปรียบเทียบกันนะคะ ความแตกต่างอย่างแรกเนี่ยก็คือคุณทำอะไรปุ๊บ ไม่ว่าฝ่ายไหนทำอะไรปุ๊บโลกรู้ทันที เพราะว่าจะพม่าตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนี่คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นทั้ง ทหารจะทำอะไรกองทัพจะทำอะไรก็ก็ต้องระวังถ้าเขาแคร์นะคะ คืออันนี้หมายถึงว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ปิดประตูตีแมว เหมือนกับตอนหนึ่งเก้าแปดแปดเนี่ยเราจะเห็นภาพนั้นที่ปรากฏเนี่ยก็ก็มันผ่านมาแล้วว่านาน หรือว่ามันมันก็มีอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ค่อยอันนี้คือคือความแตกต่างอะค่ะ
บนโลกออนไลน์ผู้ชุมนุมชูการประท้วงด้วยอารยะขัดขืนการคว่ำบาตรธุรกิจของกองทัพ การนัดหยุดงานรวมถึงการประท้วงเป็นช่วงเวลาเพื่อความปลอดภัย ผู้เชี่ยวชาญมองว่าผู้ชุมนุมพยายามเดินเกมป้องกันการปะทะที่อาจจะนำไปสู่ข้ออ้างในการปราบปรามโดยกองทัพ
เห็นคน generation ตั้งแต่เด็กๆ เช่น มัธยมนะคะ ตั้งแต่โรงเรียนมัธยมนะคะ มหาวิทยาลัย แล้วก็คนที่เป็นผู้ประกอบการอิสระ ดังนั้นพอมันมีคนหลากหลายวัยนะคะ หลากหลายอาชีพเนี่ยเข้ามาแสดงบทบาทเนี่ยมันก็ส่งผลนะคะ คือโดยส่วนตัวคิดว่าทหารพม่าเนี่ยจะต้องพยายามทำตัวให้ดูเป็นแบบดีที่สุด เขาจะไม่ได้เป็นคนอยู่ๆลุกขึ้นปราบเลย จนกว่าจะมีกรณีอะไรก็ตามที่คิดว่ามันมีเรื่องอะไรเงี้ย ดังนั้นในเรื่องนี้แต่ละฝ่ายก็จะต้องดูแลในเรื่องของมวลชน พวกแปดแปดเองก็ระมัดระวังเรื่องนี้ถึงได้พยายามดู แต่ถามว่ามีโดนจับไหมมีนะคะ มีนักศึกษาที่มันดาเลย์โดนจับ มีแกนนำมีนักเขียนอะไรทำนองนี้ที่โดนจับก็ยังมีเคสอยู่
อดีตนักเคลื่อนไหวในช่วงเหตุการณ์ แปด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  มองว่าขณะนี้ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง แต่ยังไม่สามารถคาดเดาได้ สำหรับกลุ่มนักเคลื่อนไหว พยายามใช้แนวทางประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศ เพื่อกดดันกองทัพ และใช้การประท้วงในรูปแบบต่างๆ มากกว่าการปะทะโดยตรงอย่างในอดีต นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญเห็นตรงกันว่าสาเหตุที่ทำให้กองทัพเมียนมาทำรัฐประหาร เพราะกองทัพกำลังสูญเสียฐานอำนาจในการควบคุมประเทศ หลังการเข้ามาของรัฐบาลพลเรือน แต่การทำรัฐประหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องท้าทายของกองทัพในการรับมือ ขณะที่การเคลื่อนไหวของมวลชน เริ่มเห็นแนวทางการประท้วงที่หลากหลาย เพื่อสร้างผลกระทบและลดความสูญเสีย ชลันทรโยธาสมุทร ไทย พี บี เอส รายงาน